สวัสดีครับ ผมนายอดิศร สมเป็ง รหัส 001 วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโค้ดของการเขียนเว็บนะครับ ก็กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ก็สำหรับอันแรกนะครับ ก็จะเป็นตรงที่ผมคลุมไว้นะครับ ก็จะเป็นชื่อหัวข้อนะครับ หัวข้อที่เราจะตั้งนะครับ และสำหรับส่วนที่ 2 นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Bootstrap นะ ส่วนสำหรับ Bootstrap นะครับ ก็ใช้ในการตกแต่งหน้าเว็บนะครับ ซึ่งเอามาจากในส่วนของเว็บนะครับ และต่อไปครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของฟอร์มนะครับ ตั้งแต่ล่างของคำสั่ง body นะครับ ลงมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของฟอร์มนะครับ ซึ่งเอาไว้เก็บข้อมูลในส่วนต่างๆนะครับ เช่นตรงนี้นะครับเป็น on click ของ save นะครับ ก็เอาไว้เก็บ save นะครับ เมื่อเราจะเซฟข้อมูลลงไปใน Database นะครับ ก็จะมีแต่ละ text box นะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมี text box ของ save นะครับ แล้วก็ delete นะครับ แล้วก็ update นะครับ ซึ่งสำหรับของ save นะครับ ก็เมื่อเราป้อนข้อมูลหรือว่าอะไรลงไปในคำสั่ง แล้วเรากดทำการกด save นะครับ ก็จะทำการเซฟลงใน Database ของเรานะครับ และสำหรับส่วนที่ 2 นะครับ ส่วนของ delete นะครับ ก็เมื่อเรากดปุ่ม delete นะครับและเมื่อเราใส่ข้อมูลก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete นะครับ ก็จะทำการลบข้อมูลในฐานข้อมูลนั้นออกไปนะครับ และสำหรับส่วนของอัปเดตนะครับ ก็คือเมื่อเราใส่ข้อมูลในโค้ดเสร็จนะครับ แล้วก็กดปุ่มอัปเดตนะครับ ใน Database ของเราก็จะแก้ไขตัวข้อมูลนะครับใน Database ของเรานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ Text Box ของฟอร์มนะครับ และส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัว Setup นะครับ ก็ได้จากเว็บเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ จนถึงข้างล่างนะครับสำหรับ HTML ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปดูที่ JavaScript เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ มาในส่วนของ JavaScript นะครับ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน save on click นะครับ ก็คือเมื่อเรากดคลิกที่ตัวปุ่มที่เราเซตไว้นะครับ ที่ตรงด้าน HTML นะครับ ก็มันก็จะทำงานในโค้ดที่เราใส่ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการ เอา นำเอา ส่วนที่เราต้องการให้มาแสดงนะครับ ก็โดยผม อ้างอิงไปที่ Database นะครับ แล้วก็อ้างอิงไปที่ User นะครับ ก็ผมจะทำการนำเอาแค่ตัว value มาแสดงนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน data snapshot นะครับ และสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่ให้มันแสดงนะครับ ในส่วนของ data snapshot นะครับ ที่เป็น value นะครับ เท่านั้นนะครับ ครับและในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ add นะครับชายเข้าไปใน Database ของเรานะครับ ก็โดยผมอ้างอิงไปที่ admin นะครับ ตรงนี้ก็จะทำการ add ตัวส่วนของ admin ลงไปแล้วนะครับ และส่วนนี้ก็จะเป็น add ชายย่อยของ admin ลงมานะครับ ก็จะเป็น name นะครับ แล้วก็ f name แล้วก็ l name นะครับ โดยผมเซตให้เป็น root กับ wow นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน insert data นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ใส่ข้อมูลลงใน Database ของเรานะครับ ก็จะมีข้อมูลไอ้จำพวกอีเมล password address นะครับ ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ ก็จะเขียนโค้ดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อใส่ลงไปเสร็จ ก็ให้มันทำการแสดง insert success นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ order by นะครับ ก็คือส่วนที่ใช้ให้มันแสดงเฉพาะส่วนนะครับ ก็ในตัวอย่างของผมก็จะเป็นให้มันแสดงเฉพาะ key นะครับ โดยอ้างอิงนี่ครับตามเมาส์เลยนะครับ โดยอ้างอิงไปที่ Database นะครับ แล้วก็ไปที่ User นะครับ โดยให้มันแสดงเฉพาะ key นะครับใน value นะครับ ในฟังก์ชัน snapshot นะครับ data snapshot นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็คือให้มันแสดงนะครับ คือโค้ดสำหรับให้มันแสดงครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน del on click นะครับ ก็คือส่วนของฟังก์ชันที่เอาไว้ delete นะครับ delete ชายต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะอ้างอิงไปที่ database นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ user นะครับ แล้วก็ user 2 นะครับทำการลบ user 2 ใน user นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นเอาไว้เป็นโค้ดสำหรับลบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ให้มันเมื่อถ้าทำงานสำเร็จก็ให้แสดงคำว่า success remove success นะครับ แต่ถ้าไม่สำเร็จให้แสดงคำว่า remove fail นะครับ แล้วก็บวกข้อความออกมานะครับ ครับสำหรับตรงฟังก์ชัน update data นะครับ ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชันใช้ในการอัปเดตข้อมูลในฐานข้อมูลของเรานะครับ ก็โดยผมอ้างอิงไปที่ Database นะครับ แล้วก็ไปที่ User นะครับ โดยผมจะอัปเดตที่ User 1 นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ Firebase Ref นี่ก็คือการอัปเดตนะครับ โดยผมอัปเดตตัว address นะครับ เป็นว้าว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 นะครับ ก็แล้วก็อีเมลด้วยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วสำหรับส่วน console.log นะครับ ก็จะเป็นการเมื่อมันทำงานสำเร็จก็ให้แสดงคำว่า success นะครับ